ครับผมสวัสดีครับพี่น้องวันเสาร์ยามแลงครับ ออกจากเวรโรงเรียนมาใส่ไว้หลัง ห้องพักครับพี่น้องครับ นี่ครับ ข้างๆหมู่บ้านนะครับที่พัก โอ้ใส่แบบแปะชั่วโมงครับพี่น้องชั่วโมงกว่าพอแล้วครับรับนับแล้วนะ สู่กันดูเดือดครับพี่น้องเพราะว่า นกออกจากภูมินี้ครับ เป็นภูมิที่ผมเคยถ่ายคลิปลงดูๆแล้วพี่น้องนะครับนกอยู่หลายครับนอนทั้งนกพิราบทั้งนกเขานะครับ นกเขาเชว่านกยังสารพัดพี่น้องออกจากภูมินี้นะครับ นี่คือสภาพแวดล้อมครับพี่น้อง อาจจะเป็นป่ากลางกรุงก็ได้ครับตัวอยู่ติดๆ <coughs> สำโรงติดๆกรุงเทพนะครับพี่น้องนะครับ เอาสู่กัน ซ้อมจนว่านั่งจนว่าอิดจนว่าลานะพี่น้องดังเพี้ยรถครับเอา บ่พลาดครับพี่น้องคิดว่าบ่พลาดแน่นอนนะเลี้ยวขึ้นมาจากสันหา เห็นน้ำเมไปเลียดอยู่ควันนะครับแล้วขออนุญาต พาพี่น้องไปเอานกลงกันแล้วกันครับ ใส่ต้นนี้แหละครับพี่น้องครับต้นเดียวกันกับอยู่โรงเรียนแหละครับผม นะครับใส่งามินๆเลยพี่น้อง เข้าไปคือบ่มีหมองง่อยครับใส่ควันเลย นะครับขออนุญาตเอานกลงกันพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับ เฉลยครับผมโอ้งามงามงาม นี่แหละครับพี่น้องครับ เจ้ามิตรภาพนะครับกับแต้มที่2ของมื้อนี้ครับรวมแล้วเป็นแต้มที่3แล้วพี่น้องเนาะโอ้เฉลยตัวนี้งามพี่น้อง นะครับโอ้ดินถึงมินๆเลยพี่น้องเอ้ยเหยียบมินๆครับ ตัวแรกนี่ จะได้อยู่โรงเรียนงามอยู่ครับพี่น้องครับ มีเสียนสอน้ำ ตัวนี้หยอกแดงจังหน่อยครับตัวนี้ส่งนกคือนกบานเฮาพี่น้องนี่ นะครับคือนกบานเฮาเลย นะครับ เอาจะไหนกะ ว่ามันคืออยู่แล้วครับผม จะเลย2ตัวนะครับได้มื้อนี้ทั้ง2ตัวนะครับสิ้นเดือน อาจสิเอากลับบ้านครับพี่น้องนะฝากน้ำรถตู้กลับบ้านครับ เชลยในเมืองครับพี่น้องเชลยในเมือง ยามแลงๆครับประมาณ 5 โมงกว่าครับตอนนี้พี่น้อง นะครับ มื้ออื่นเจ้ามิตรภาพสิได้พักแล้วครับเพราะว่าใส่มื้อนี้ใส่ ร่วมแล้วนะครับไม้นี้ไม้ที่5ครับผมนับ เฮ็ดหมดมื้อครับพี่น้อง คุ้มค่าคุ้มราคา นะครับสมว่าเป็นนกเก่านะพี่น้องบ่เป็นนกใหม่แน่นอนเล่นในหมดมื้อปานนี้นะครับ เป็นนกที่เป็นต่อได้นกเก่านะครับ บ่แปลกหรอกครับที่เจ้าของเก่าเขาเจ้ามานำซื้อคืนนะแต่เราบ่ขายนะครับ ไปเตะบ้านดอนบมครับพี่น้อง เอา โอ้งามอยู่พี่น้องประทับใจขนาดครับเฉลย เบิ่งหน้าเบิ่งหยังก็สิตัวผู้แล้วพี่น้องตัวมันเถียงกันอยู่นี่แหละครับ เสียงออก กลางหาใหญ่จังหน่อยครับ เสียงแปรซ้ำกันหมดละครับกับเจ้ามิตรภาพก็ได้ ครับผมนี่นะครับต้นไทร ครับ เถียงกันอยู่นี่แหละครับ ครับผมเอาจังว่าจังไดก็สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยว ต่อออกตัวเถอะนะเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผม สวัสดีครับ